ตายทีวี
สวัสดีครับวัน อยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้ตานี้เป็นตาเพื่อนผมนะครับ
The sensitive nature of the materials that you may be exposed to here,
วันนี้อยู่กับ part 2 นะครับวันนี้อยู่กับช่องตูนตา ทีวีไม่ใช่
you will not be allowed to leave until the cleanup crew arrives at 6 a.m.
เฟดดี้เบ ฟดดี้เบบี้ เกมเมอร์ทีวีจบ
So hang tight.
โคตรยาว
Rest assured that you will be promptly rescued, fired, then sent home.
เสียง ไม่ง่ายเลย เดี๋ยวให้มันพูดใส่ก่อนดีเดี๋ยวมันจะ ปรากฏ
Thank you for being an employee.
มันต้อง
We hope that your experience has not been as regrettable as ours.
กูมาแล้วกูจะตุยตูดมึงในห้องน้ำชายอย่านี่ซีรีส์เดียวใช่ไหมย้อนไปชาติที่แล้ว
เฮ้ย มึงดูดิ กูมีชิ้นส่วนเบบี้ไหมสนใจไหม ไม่เอาไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย กูไม่ซื้อมึงขายแพงเกินอีกอย่างมึงเป็น
คลิปนี้ต้องใช้วิทยาในการเอ้ยพิจารณาในการหรือมึงต้อง
ไอ้ก็คือ พิจารณาในการ
ก่อนการรับชม
ไปดมกาวซะไอ้สัส
เฮ้ยเฮียมันอยู่ด้านนี้ ไอ้นะไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดต่อเลยเพราะมันยังไม่ยาวเลยมัน ดูเฮียแค่ 5 นาทีไม่ตัดเอ้ย1นาทีเอง
ยังไม่ทันตัดเลย ตัดยังวะ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดคราวนี้ไม่ต้องตัด
ตากูใช่ไหม
ตัดคุยเหรอวะคำเตือนนะครับคลิปนี้
คำหยาบเชี่ยเชี่ยเยอะมาก
ควรดูดีก่อนเลยใช้วิจารณญาณในการรับชมเราเล่น
ควรดูทีก่อนเข้ามาดูนะครับบ้า
ไอเนี่ย ควร
เฮ้ยก็กดสิ
คลิปนี้ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หรือใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
บ้า
It seems that you have accidentally wandered.
ยันอะไรกันในห้องน้ำชาย
Due to the sensitive nature of the materials that you may be exposed to here, you will not be allowed to leave until
ฉันจะบอกว่า มึง คือกระเท ย ตุยตูดแม่งเลย
ขออภัยนะครับตอนนี้อัดที่โรงเรียนมัน เสียงดังเลยต้องขออภัยคน
So hang Rest assured that you will be promptly rescued, fired, then sent home.
อีเป็ดอี เป็ด อีดำ
อุตส่า
Thank you for being an
อีฟันเยิน
ห์แอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนนั้นเนี่ยโอ้โห
We hope that your experience has not been as regrettable as ours.
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมแต่คนที่บ้านกูเนี่ย
ต้องเลือกแบบนี้อ่ะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายได้มึง
นี่มึงตายกูคือเอ็นนาร์ดโอ้สวัสดีแป๊บ
โอ้โห ไอ้นั่นมันเป็นสงครามใช่ไหม
อ้าวแม่งเลื่อนไม่ค่อยไปมึงตาย
โอ้ยมึงเล่นเป็นปะนี่เออไม่เป็นไรเล่นต่อ
ตายหน้าจอกูตาย ไอ้เหี้ยพอเอากล้องลงไม่ธรรมดานี่
เอ้ามันจะไปหา
มึงต้องตาย
นั่นไง
อุ้ยต้องตาย
เออ
ตัวตลกคล้ายๆพระผิดมึงด่าเสือก
มันไม่ใช่ผิดนะเว้ย
กูเสือกได้กูคือเอ็นหนาในร่างของกูเองมึงไม่ใช่เอ็นหนาอย่าบอกครับไอ้เหี้ยนี่ไปกินยาบ้าครับไปกินยาเขย่าขวดด้วยมึงด่ากูเหรอดิกูก็แดกเข้าไปในห้องมึงเลย
แม่งกินยาแคปซูลเสียอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าวากีครับพอมึงเป็นอาลุยเฮียอาตาดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเข้า
เฮ้ยเฮ้ยไปดิโถโถดังอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเปิดแล้วมึงเข้ามาดิกูจะได้หนีบหัวมึงเฮ้ยเอาใหม่เฮ้ยเปิดกล้องแป๊บนึง
ถ้ามันเปิดประตูนะ เค รีหัวมึงจะตายไป
วู้วู้
มึงจะทำให้มันกด
มึงทำอะไรกับกู
บอกแล้วมันทำให้มึง พ่อมึงมาแล้ว
ไอ้ ไปแล้วกูหาถ้าเราไปอากาศเกิน
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยฟิวต่อเลยต่อเลย
ซิสเตอร์โลเคชั่นดีโมอะเดโมอะ
เออเดโมเดโม
เออเดโม
เสือกับมึงเอาทางอื่น
จ้าอย่าเสือกเรากำลังอัดคลิปอยู่ มาตลอดแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดเลยโปรดติดตามกันpart 3ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ คลิปนี้จะทำทัก5 นาทีจบ
5 นาทีเลยเหรอ
อ๋อ5 นาที
ขอ5 นาทีในการน้อยมาก
เย็ดเข้
เอาขอลองมั่งดิขอลองมั่ง
เกิน 5 อย่าพึ่งขอเล่นกีตาร์หนึ่งนะเออเอ็นนาดไปแอมมึงเอ็นนาดมึงปลอมเสียงกูไอ้ควายมึงปลอมเสียงคนอื่นกดสิ
โอ้ยเนี่ยกูขอ เออ อามาดีนะเธอเนี่ย
อ่ะมึงเล่นมันตัวเองต่อกันเลยนะครับเอ็นนาดซิลูมิเตอร์จบ
เหี้ย เฮ้ยเอ็นหนาตัวจริง
You have accidentally wandered into a restricted
ได้แบบเดียวครับขออภัยที่มา รับชม
the nature of the materials
ถ้ามึงมารับชมสายค่าให้กูด้วยเพราะกูต้องการเงินไปรักษาแม่กู
กดง่ายที่ผายเลย เออมัน กดยากไอ้ภาคเนี้ยหรือไม่ก็โทรศัพท์กูกากเนี่ยมึงต้องรอให้มันพูดเสร็จก่อนมันจะปรากฏเว้ย
เจ้าวิดัดไอ้ดัมเบย กูจะมาฆ่ามึงไอ้ยามไหมเจ้าวิดัดอีดัมเบล
เขาว่ากุยหัวใคร เขาว่ากาย กูฆ่ามึงไป
แหม
กูอยากให้ตัวเต็มออกไวๆว่ะ
สวัสดี เฮียเฮียมวยตัว
ยี่เป่าเบรกเย็นเว้ยลุงเลิงคุยสัตว์
บุยบุยบายบาย
สัตว์ลุงเลิงเฮ้ยคลิปนี้ทำสักเท่าไหร่เนี่ย
เจอได้ น้ำลายหยด
ถ้าตายเหี้ยอีกจบก็คือจบคลิปเอาง่ายๆ จบได้เว้ย
พี่เป่าคุยกันแดกแคล้วขาด
เพลงกูแต่งมาดีโอ้โหว่ะคนอื่นเขาจะรู้ด้วยเพลงลุงเลิง
นี่ วิธีล้อวิธีล้อ โอ้ยมึงทำ
เดี๋ยวเขาเกลียดเบบี้เนี่ยเอ็นนา
เอ้ ยเอ็นนาดยา กูจะไปเป่าคุยในห้องน้ำชายเชียวเชียว
โอ้มันไปแล้วจริงๆด้วยคำอธิษฐานกูเป็นจริง ว้าว
ไป
ไปแน่
แล้วมึง
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยมันตัด
โดนแล้วคลิปเพียงเท่านี้
ลาเลย เอาสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลาก่อนอย่าลืมติดตามชมไม่งั้นกูไปต่อย
ไม่อย่าลืมชักว่าวก่อนนอนด้วย